ตัวเลขเซนเซเคยเอ่อพูดไปบ้างแล้วนะคะ แอบพูดไปบ้างแล้ว มีใครแอบจำไว้บ้างหรือเปล่า เออนะคะ เวลาเซนเซนับข้อใช่ปะนับข้อเนี่ยเซนเซจะพูดบ่อยๆเออนั่นบังนั่นบัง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 คือหมายเลขนะคะเออเซนเซบอกอิจิบังใช่ปะเออเคยสงสัยไหมบังคืออะไร อ่าเราเอาตัวเลขนะคะ แล้วก็ใส่คำว่าบังเออบังอ่าตัวฮะใส่อ่าเต่งเต่งนะคะก็อ่านว่าบะบะอืมบังบังคือหมายเลขนะคะหมายเลขอืมเซนเซบอกว่าอิจิบังก็คือหมายเลขหนึ่งอ่ามีมียี่ห้อก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่น
บัง
เอออะไรคะฮัจิบัง
จิบัง
เออฮัจิบังราเมงใช่ไหมเออราเมงราเมงเซก็เรียกแหมเป็นก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นเลยหนูก็นึกถึงโกเด้งเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวอ่ะฮัจิบังฮัจิบังนะก็คือหมายเลขแปดนั่นเองใช่ไหมเขามีลูกชิ้นที่เป็นเลขแปดนะฮัจิบังนะบังก็คือหมายเลขโอเคนะทีนี้เรามาดูกันค่ะตัวเลขนะเราเริ่มเลยตั้งแต่เลขหนึ่งเลขหนึ่งง่ายอ่ะเลขหนึ่งง่ายอิจินะคะอิจิคือหนึ่งไม่ยากนะอิจิอ่ะพูดตามเซอิจิ
จิบัง
อิจิ
いち、
นิ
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 に、
ตั้ง
ซัง
さん、
เลขสี่มีสองชื่อย่องกับชิอ่ะในวงเล็บเนี่ย
โยง
โย
เออเดี๋ยวอ่าเราจะเวลาเรานับเราเอาตัวข้างหน้าก่อนนะคะ
ชิ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ใช้ชิแล้วเดี๋ยวเซนเซจะอธิบายใช้เวลาเรียกเดือนนะคะเออใช้เวลาเรียกเดือนนะอ่าแต่ว่าตอนนี้เราใช้ยองก่อนนะแต่จำไว้ว่าเฮ้ยมันมีชิด้วยนะเวลาเรานับเรานับยองอย่างเดียวเออเราจะได้ไม่งงนะเอาใหม่นะคะอิจิ
อิจิ
อิจิ
ชิ
นิ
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 ตั้ง
ซัง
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 ยอง
โย
โย
โยง
โก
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 ご、
โรคุ
โร
คุ
นานะ
なな、
นานะ
นานะ
นะ
เลขเจ็ดก็เหมือนกันเลขเจ็ดมีสองชื่ออ่ามีสองชื่อนะคะอ่าชิจิเวลาที่เราเรียนเรื่องเดือนนะคะเรื่องเวลาอย่างเงี้ยเจ็ดโมงเดือนเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ชิจินะแต่เวลาเรานับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแบบเนี้ยเรานับนะน่ะไปตัวเดียวก่อนนะคะโอเคนะนะน่ะเจ็ดนะน่ะเจ็ดนะต่อค่ะแปดคือฮัจิ
จิ
はち、
ฮาจิ
จิ
คิว
คิว
คิวกับจูเราเคยเรียนในคำศัพท์กันแล้วใช่ป่ะอันนี้จำได้เลยผ่านได้เลยนะแต่ว่าเลขเก้านี่มีอีกชื่อหนึ่งก็คือคุเออคุนะอ่าเวลาที่เราพูดเรื่องเวลานะพูดเรื่องเดือนเนี้ยเราก็จะใช้นะแต่ว่าเวลาเราเอ่อนับเลขกันเราใช้คิวนะคะอ่าหนึ่งถึงสิบไม่ยากทีนี้พอเราพูดถึงสิบสิบเอ็ดอะถ้าสิบเอ็ดอะ
จู
นิจู
อืม
จู
ง่ายเลย เราเอาจูกับอิจิบวกกันเป็นจูอิจิถ้าสิบสอง
จูนิ
จูนิ
สิบสาม
จูซัง
จูซัง
สี่
จูโย
ยง
สิบห้า
จูโก
สิบหก
จูโรคุ
สิบเจ็ด
จู
จูนานะ
นานะ
สิบแปด
จูฮาจิ
ฮัจิ
สิบเก้า
จู
จู
ยี่สิบ
นิจู
จู
ไม่มีใครจูจูเหรอ เออ ใช่ไหมเราเอาข้างหน้าก็จูเหมือนเดิม แต่พอเราข้างหลังมันมีเพิ่มขึ้นมาเราก็ใส่ไปสิบเก้าพอดีพอยี่สิบก็จะเป็นสองกับสิบใช่ไหมยี่สิบคือสองกับสิบมาดูฝั่งนี้เลยค่ะ เราใส่นิเข้าไปข้างหน้า แล้วก็ใส่จูข้างหลังเห็นไหมง่ายเลยนะ ถ้าสามสิบก็ง่ายๆเป็นอะไรคะ
ซัง
ซังจู
จู
สี่สิบ
ยงจู
จู
เออเดี๋ยวจะขยับมาทางนี้หน่อยนะห้าสิบ
โกจู
โกจูหกหกก็คือโลคุ
โรคุ
เจ็ด
นานาจู
แปดสิบ
ฮัจิจู
จู
เก้าสิบ
คิวจู
จู
เอ่อเดี๋ยวเซนเซเอาปิดอันนี้ก่อนนะจำได้แล้วนะหนึ่งถึงสิบได้แล้วนะ เดี๋ยวเซนเซจะเอ่อให้น้องๆได้ฝึกอ่านนะคะ เลขที่ออกสมมุติว่าเซนเซอยากพูดว่ายี่สิบสามอย่างเงี้ยพูดยังไงอ่ะอ่ะค่อย
จู
นิ
ซัง
จู
ซัง
ๆอ่าพูดกลางอากาศก่อนนี่ได้เท่าไหร่
นิ
นี่
นิ
สอง
ตังอืมเออท่านเซอยากบอกว่าห้าสิบสอง
โก
จูนิ
นิ
เก่งมากค่ะ เอ่อหกสิบเจ็ด
โลกุจู
โรคุจูนานะ
นา
อ่าเก่งมากแปดสิบเก้า
ฮั
ฮาจิ
จิจูคิว
จูคิว
สี่สิบแปด
โย
จูฮั
ฮาจิ
เออยองจูฮัจิเออเก้าสิบเก้า
คิว
คิว
จู
คิวจูคิว
อ่าเก่งมาก คิว จู คิว หลักหน่วยได้แล้ว หลักสิบได้แล้ว ต่อไปเราไปฝึกอ่านหลักร้อยกันค่ะ
โอเคค่ะ เรามาดูต่อในหลักร้อยนะคะหนึ่งร้อยไปจนถึงเก้าร้อยอ่ะเรามาดูว่าพูดยังไงนะคะ จะเห็นว่าเซนเซไฮไลท์ไว้ก็คือตัวที่มี การยกเว้นนะคะ มีเสียงที่เปลี่ยนไปนะ หนึ่งร้อย ก็ไฮไลท์ไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาภาษาไทยเราพูดว่า หนึ่ง แล้วก็ร้อยใช่ป่ะ แต่ภาษาญี่ปุ่นค่ะ คำว่า หนึ่ง อิจิไม่ต้องพูด เออเราไม่ต้องพูดคำว่าอิจินะคะ กาทิ้งไป พูดคำว่าเฮียคุได้เลย เฮียคุก็หมายความว่า หนึ่งร้อย ทีนี้ถ้าเราจะบอกว่า สองร้อย เราใส่นิเข้าไปข้างหน้าเฮียคุก็จะกลายเป็นนิเฮียคุ ได้ไหมง่ายไหมสามร้อยค่ะ เอาเลขสามมาใส่ แต่ว่าแต่ว่าคำว่าเฮียคุเนี่ย เวลามันเจอกับคำว่าสามซังซังมันก็เลยจะทำให้เสียงเนี่ยเออเป็นเสียงสั่นนะคะซามเบียคุ ซามเบียคุนะคะเบียคุฮิใส่เต็งเต็งเป็นบิบิควบกับยะเป็นเบียเบียแล้วก็คุนะคะซามเบียคุอันนี้ไฮไลท์ไว้เลยนะคะสามร้อยหนูลองพูดคำว่าซังเฮียคุก็ได้ อืมถ้าหนูเออเซนเซคะหนูไปพูดกับคนญี่ปุ่นว่าซังเฮียคุได้ไหมคะหนูลืมอะค่ะลืมเปลี่ยนเสียงถามว่าคนญี่ปุ่นเข้าใจไหมเซว่าเขาก็เข้าใจนะแต่ว่าถ้าเป็นธรรมชาติของคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันยากไปไหมพูดยากไปไหมซังเฮียคุเนี่ยเออนะคะเขาก็จะพูดแบบคนญี่ปุ่นชอบพูดรัวพูดเร็วไงเวลาพูดเร็วๆเนี่ยเสียงฮิจะเปลี่ยนเป็นบิซัมเบียคุซัมเบียคุมันจะลื่นไหลไปได้ง่ายกว่าโอเคไหมเพราะนั้นจำนะซัมเบียคุนะคะสี่ร้อยไม่มีอะไรเปลี่ยนค่ะเอาเลขสี่มาใส่กับเฮียคุเลยเป็นยองเฮียคุยองเฮียคุห้าร้อยโกเฮียคุโกเฮียคุไม่มีเปลี่ยนเหมือนกันจะมาเปลี่ยนอีกทีหนึ่งตรงหกร้อยค่ะหกร้อยลคุนะเลขหกเราเรานับกันว่าโรคุ โรคุนะคะถ้าหกสิบ ก็โรคุจูใช่ป่ะเออไม่มีเปลี่ยนค่ะแต่ถ้าหกร้อยเนี่ยโรคุกับเฮียคุมันมาเจอกันแล้วมันออกเสียงยากค่ะก็เลยจะต้องทำยังไงเออเปลี่ยนเสียงนะคะเป็นลบเปียคุอ่าลบเปียคุเอาคุออกไปใส่จุเล็กแล้วก็ข้างหลังมีฮิตัวฮิเนี่ยจะใส่เป็นมารุนะคะเพราะฉะนั้นอ่านว่าปิปิ ควบกับยะก็เป็นเปียนะคะเปีย เปียคุนะคะลบเปียคุ พูดตามได้เลยนะคะลบเปียคุ อ่าออกเสียงยากนิดนึงลบเปียคุแต่คนญี่ปุ่นเขารู้สึกว่าออกง่ายกว่าลคุเฮียคุไงเฮ้ยลคุเฮียคุมันคุคุนะออกเสียงยากนะอืมนั้นลบเปียคุนะหกร้อยเจ็ดร้อยค่ะใช้คำว่าเลขเจ็ดนานะนานะเอามาใส่กับเฮียคุได้เลยอันนี้ไม่ตีกันนะคะไม่เป็นปัญหาเนาะนานะเฮียคุแปดร้อยมาอีกแล้วนะคะแปด แปด เลขแปดคือฮัจจิฮัจจิสังเกตนะตัวเลขที่มันมีสองพยางค์อะเวลามันไปบวกกับอะไรที่มันออกเสียงยากๆมันมักจะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเสียงให้เอ่อตามธรรมชาติของภาษาเนาะก็จะเปลี่ยนให้รู้สึกว่า smooth เวลาพูดเนี่ยพูดง่ายขึ้นนะคะฮัจจิบวกเฮียคุเป็นฮับเปียคุนะคะฮับเปียคุ เก้าร้อยไม่มีเปลี่ยนค่ะเป็นคิวเฮียคุคิวเฮียคุเก้าร้อยนะคะเดี๋ยวออกเสียงตามเซนเซอีกครั้งหนึ่งเนาะจะได้ฝึกออกเสียงแล้วก็จำได้ง่ายๆด้วยนะคะเฮียคุ นิเฮียคุ ซัมเบียคุ ยงเฮียคุ โกเฮียคุ ろっぴゃくななひゃくはっぴゃくきゅうひゃくอ่าแล้วก็ หนึ่งพัน นะคะก็คือเซนนะเออก่อนที่จะไปถึง หนึ่งพัน เดี๋ยวเดี๋ยวเราฝึกกันนิดนึงก่อนดีกว่านะถ้าสมมุติว่าเซนเซให้เลขเอ่อสองร้อยห้าสิบอ่าสองร้อยห้าสิบ ลองพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นดูนะคะว่าสองร้อยห้าสิบเราจะพูดว่ายังไงหลักสิบอย่าเพิ่งลืมนะหลักร้อยเนี่ยคือสองใช่ไหมเราก็เป็นอะไรคะนิฮิยคุได้เลยอ่ะบวกกับอีกห้าสิบ ลืมลืมหรือยังหลักสิบ ห้าคือโกโกแล้วก็สิบโกจูอ่ะพูดต่อกันได้เลยนะคะง่ายๆนิเฮียคือโกจูก็จะได้เป็นสองร้อยห้าสิบนิเฮียคือโกจูเอ่อสมมติว่าเราใส่ราคาเข้าไปแล้วกันอ่ะคันจิตัวนี้อ่านว่า n นะคะ n คือเอ่อหน่วยเงินเยนอ่ะ อ่ะเยน อ่ะถ้าเราอยู่ญี่ปุ่นเราใช้หน่วยเงินเยนนะนิเฮียคุโกจูเอ็นนิเฮียคุโกจูเอ็นหรือถ้าเราอยู่ไทยนะคะเราบอกว่าบาทก็จะออกเสียงเป็นบาทบาทนิเฮียคุโกจูบาทนะอันนี้หน่วยเงินบาทอืมเอ่อถ้าเป็นสามร้อยเก้าสิบเก้าโอ้ยสามร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ได้ไหมไปกินบุฟเฟ่กันเดี๋ยวนี้บุฟเฟ่สามร้อยเก้าสิบเก้ายังมีอยู่ไหม เออเออหมูกระทะนะคะสามเก้าเก้าพูดแล้วน้ำลายไหลนะคะพูดยังไงสามร้อยเก้าสิบเก้าซังซังต้องเป็นอะไรคะ เออซัมเบียกุด้วยนะซัมเบียกุแล้วก็เก้าสิบเก้าล่ะ เก้าสิบเก้า Q G Q อ่ะถูกต้องนะคะเลขสามเนี่ยถ้าเป็นหลักร้อยจะต้องเปลี่ยนเสียงเป็นซัมเบียกุโอเคไหมเอ่อสี่ร้อยสิบห้าอืมสี่ร้อยสิบห้าเลขห้ามาอีกแล้วเอาไม่เอาห้าละเอาเลขสี่แล้วกัน เออเลขสี่ก็มีแล้วเลขอะไรยังไม่ออกอ่ะเออเลขที่ออก เลขสามตัวที่ออกอ่ะฮะเลขท้ายสามตัวสี่อะไรดี เออสี่หก สี่หกเก้าเก้าออกไปแล้วไม่เอา <laughs> อะไรดีสี่หกหนึ่งอ่าโอเค เซใบหรือเปล่าเนี่ยใบหรือเปล่าหนูซื้อเลยนะเออลองดูนะคะถูกมาแบ่งด้วยแต่ถ้าไม่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อ สี่ร้อยหกสิบเอ็ดอ่ะสมมุติเป็นราคาราคาสี่ร้อยหกสิบเอ็ดพูดยังไงดีคะยอง สี่คือยองละแต่แต่ถ้าเป็นหลักร้อยเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนอ่ะก็สี่ร้อยได้เลยนะคะยองเฮียคือ หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดろくじゅうเอ็ดล่ะ เอ็ดก็คือหนึ่งใช่ไหมเราก็พูดหนึ่งได้เลยค่ะโรคุจูอิจิยองเฮียคุโรคุจูอิจิเลขหกเนี่ยมันอยู่ในหลักสิบ เราสามารถพูดว่าหกสิบได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนเสียงใช่ไหมโรคุจูได้เลยนะคะแล้วบวกกับอิจิยองเฮียคุโรคุจูอิจิแล้วถ้ามาอยู่ในหลักร้อยอ่ะ เอ่อหกแปด สองอ่ะหกแปดสอง หกแปดสองพูดไงคะ อ๋อ หกร้อยเนี่ยมาอยู่ในหลักร้อยเราต้องเปลี่ยนนะคะไม่ใช่หลบขุละต้องเป็นหลบเปียคุ หลบเปียคุ แปดสิบล่ะ เลขแปดอยู่หลักสิบพูดแปดสิบได้เลยลูกฮาจิจู นิโอเคไหมลบเปียคุฮาจิจูนิ โอเคไหมแต่ถ้าแปดร้อยเนี่ยมาอยู่ในหลักร้อยแปดมาอยู่ในหลักร้อยเราต้องเปลี่ยนเป็นอะไร ฮับเปียคุเออฮับเปียคุเออถ้าเป็นอย่างนี้ แปดศูนย์แปดแล้วกันเออ ฮับเปียคุ หลักสิบไม่มีพูดยังไงเซก็ไม่ต้องพูดเหลืออะไรเหลือแปดแล้วก็ฮัจิได้เลยฮับเปียคุฮัจิฮับเปียคุฮัจินะคะแปดร้อยแปด ได้ไหมโอเคมาต่อกันที่หลักพันนะคะ พันกับร้อยนี่เหมือนกันก็คือไม่ต้องพูดคำว่าอิจิอ่าอิจิไม่ต้องใส่นะคะให้พูดว่าเซนไปได้เลยเซนก็คือ หนึ่งพัน โอเคไหมเซนคือ หนึ่งพัน นะคะถ้า สองพัน สองพัน นีเซนนะคะนีเซน สามพัน ค่ะอันนี้เซนไม่ได้ไฮไลท์ไว้ให้ สามพัน เนี่ยเซง จะเปลี่ยนเสียงอ่าเสียงเซนเนี่ยมันจะสั่นอ๋อเลขสามใช่ปะเสียงสะแล้วก็ตามด้วยเสียงอื้อขึ้นจมูกตัวต่อมามันก็เลยกลายเป็นเสียงสั่นได้ง่ายนะคะเวลาพูดเร็วๆจะได้ยินเป็นเสียงสั่นซังเซนซังเซนซังเซนนะเซนหนูลืมสั่นคนญี่ปุ่นเขาจะ ถ้าหนูลืมสั่นนี่คนญี่ปุ่นเขาจะเข้าใจผิดไหมเป็นคำอื่นไหมไม่หรอกถ้าหนูถ้าเขารู้ว่าบริบทหนูจะพูดเป็นอ๋อสามพันอย่างเงี้ยใช่ไหมพูดเรื่องราคาพูดเรื่องอะไรอยู่เสียงเล็กน้อยแค่นี้หนูลืมสั่นไม่เป็นไรนะคะเขาเซว่าเขาก็น่าจะเข้าใจนะสื่อความหมายได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราออกเสียงถูกต้องก็จะดีมากเลยเนาะซังเซน อืมซังเซนสามพันนะคะสี่พันเลขสี่บวกกับพันได้เลยค่ะง่ายๆยองเซนตรงไหนที่ไม่เปลี่ยนเซนเซไม่เน้นแล้วนะผ่านเร็วๆเลยนะคะ ห้าพันโกเซนหกพันค่ะโลคุเซนเฮ้ย เซนเซไม่เน้นหน่อยเลยเหรอตอนมันอยู่ในหลักร้อยมันเปลี่ยนเสียงใช่ไหมแต่มาอยู่ในหลักพันไม่เปลี่ยนเสียงนะคะเลขหกนะลูกโลคุเซนโลคุเซนนานาเซนได้เลยมาเปลี่ยนที่เลขแปดค่ะฮัสเซนอ่าฮัสเซนเลขแปดนะ แปดพัน ไฮไลท์ไว้เลยนะคะฮัสเซน เก้าพัน ไม่เปลี่ยนอ่ะนี่จำง่ายๆแค่สองตัวเองซันเจนกับฮัสเซนนะที่มีการเปลี่ยนเสียง เก้าพัน คิวเซนได้เลย หนึ่งพัน อ่า หนึ่งหมื่น ก็คืออิจิมัง โอเคนะเดี๋ยวเราฝึกเอ่อตัวเลขในหลักพันนิดนึงก่อนนะคะ ถ้าเซนเซจะพูดว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย พูดยังไงเอ่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอาเยอะๆเลยเซนเซ ไม่อยากให้มันข้างหลังเป็นเลขกลมๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด โอ้โหเซนเซ พูดยังไงดี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทอืม หนึ่งพัน ภาษาไทยเรามี หนึ่งพัน ใช่ไหมแต่เราไม่ต้องพูดอิจินะฮะเราบอกว่าเซนได้เลยเซนแล้วหนึ่งร้อยล่ะเหมือนกันใช่ไหม เฮียคุเซนเฮียคุ สิบเอ็ด สิบเอ็ด จูเอ็ด เอ็ดคืออิจิเพราะนั้นตัวนี้อ่านว่าอะไรคะ เซนเฮียคุอิจิจูอิจิบาจิหรือว่าเอ็นก็ได้นะคะเซนเฮียคุอิจิจูอิจิ ได้ไหมช้าๆนะเซนเฮียคุอิจิจูอิจิหนึ่งหนึ่งหนึ่งอืม เอ่อแล้วถ้าเป็นอะไรดีสามล่ะอ่ะเอาเลขสามมาฝึกกันสามสอง อ่าห้า หกอ่ะจะได้ฝึกจำตัวเลขให้ได้นะคะ พูดยังไงดีเอ่ย สามพันสองร้อยห้าสิบหก ซังซังอะไรเซนอ่ะอันนี้ต้องมีการสั่นด้วยนะคะลูกเสียงเซนเป็นเสียงสั่นนะซังเซน นี้นี้อะไรหลักหลักหนักหลักร้อยนี้ เฮียคุ โกจูโรคุโอเคไหมซังเซนนี้เฮียคุโกจูโรคุ สามพันสองร้อยห้าสิบหก เอาอีกสักตัวหนึ่งค่ะอืมเอาตัวที่มันมีเปลี่ยนเสียงบ่อยๆแล้วกันนะคะจะได้จำได้เออนะ โอ้ยเซนเซนะอันนี้อะไร แปดพันหกร้อยแปดสิบหก แปดพัน นะมาดูตรงนี้เลย แปดพัน เราต้องบอกว่าอะไรคะฮัตเซนฮัตเซน หกร้อย หกร้อย ต้องมีไฮไลท์ไหมใช่หกร้อยมีไฮไลท์เพราะนั้นลบเปียกคือฮัตเซนลบเปียกคือแปดสิบหก ฮาจิจูลคุได้ไหมทันนะทันนะเออใครไม่ทันไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวหน้าต่อไปมีการบ้านฝึกทำการบ้านด้วยตัวเอง เออนะคะจะได้มีเวลาเยอะๆนะคะค่อยๆเขียนกันไปนะคะการบ้านก็คือเนี่ยจะให้เขียนคำอ่านของตัวเลขเนาะอืม เอ่อ เก้าพัน คิวเซนนะคะส่วน หนึ่งหมื่น คืออย่างนี้ เอ่อคำว่าหมื่นเนี่ย คือมัง แต่ว่าคำว่าแสนเนี่ยภาษาญี่ปุ่นไม่มีนะคะอ่ะเอาเอาเอาฝึกหมื่นก่อนเดี๋ยวค่อยไปแสนนะคะฝึกหมื่นก่อนเซจะบอกว่าทำไมถึง หนึ่งหมื่นเนี่ยเรา เราใส่คำว่าอิจิไปด้วยอ่ะไฮไลท์ไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เมื่อกี้เราเรียนหนึ่งร้อยใช่ไหมพูดคำว่าเฮียคุได้เลยไม่ต้องใส่อิจิใช่ป่ะ อ่ะ หนึ่งพันก็เหมือนกันพูดคำว่าเซนได้เลยไม่ต้องใส่อิจิเซนนะคะอืมแต่ว่าหมื่นเนี่ยเราต้องใส่อิจิด้วย อ่ะเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะเฉลยนะคะว่าทำไมทำไมไม่เหมือนเพื่อนๆไม่เหมือนน้องๆเขาล่ะ น้องๆหนึ่งร้อยใช่ป่ะใช้เฮียคุน้องน้องน้องหนึ่งพันใช้เซนแต่ว่าพี่ พี่หมื่นอ่าพี่หมื่นอาจจะมีก็ได้พี่หมื่นเนี่ยต้องใส่อิจิด้วยนะคะอิจิมังอิจิมังอย่าลืมพี่หมื่นคืออิจิมังนะคะอิจิมังคือหนึ่งหมื่นหลักหมื่นเนี่ยเซนเซขอไปเร็วๆได้ไหมเพราะไม่มีเปลี่ยนเสียงอะไรเลยลูก ถ้าสองหมื่นนีมั่งสามหมื่นซัมมังดูทันไหมสามหมื่นซัมมังสี่หมื่นยองมังโกมังโลคุมังนานามังฮาจิมังคิวมังไม่มีเปลี่ยนเสียงผ่านเลยนะผ่านเลยนะไปที่หนึ่งแสนเลยค่ะลูกหนึ่งแสนเนี่ยภาษาญี่ปุ่นไม่มีคำว่าแสนค่ะ เออมันไม่มีคำว่าแสน ถ้าจะพูดคำว่าแสนเขาจะพูดสิบหมื่น นี่แหละคือเหตุผลว่านะคะทำไมถึงต้องใช้อิจิเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะงงนะคะถ้าหนึ่งแสนคือสิบหมื่นคำว่าสิบหมื่นอ่าเราคิดเป็นภาษาไทยสิบหมื่นนะคะอืม เออคล้ายๆนี่เลยมนต์รักลูกทุ่ง คุณเซพูดไปน้องๆก็จะไม่รู้จัก <laughs> เออมันมีชื่อเพลงสิบหมื่นใช่ป่ะเวลาขอสินสอดกันเนี่ยก็จะขอสิบหมื่น สิบหมื่นก็คือหนึ่งแสนอู้สินสอดหนึ่งแสนนี่เหรอเซเออ ค่าตัวค่าตัว เอ่อเพื่อนหนูตั้งล้านสองล้านนะเออนะก็แล้วแต่ยุคสมัยนะสมัยก่อนจำนวนเงินสิบหมื่นจำนวนเงินหนึ่งแสนก็คือเยอะแล้วนะคะเออเดี๋ยวนี้หนึ่งแสนก็ นะไม่รู้ทำอะไรได้บ้างนะอ่ะโอเคมาเออถ้าหนึ่งแสนคือจูมังนะก็คือสิบหมื่นนั่นเองสิบหมื่นเราก็ต้องพูดสิบเป็นอะไรคะลูกจูเห็นไหมจูมัง นึกออกไหมสองแสนล่ะ เออเอาง่ายๆสองแสนก็คือใส่นี้เข้าไปอ่ะแล้วก็นิจูมัง ซังจูมังอ่ะก็ใส่ไปได้เลยนะคะไม่มีเปลี่ยนเสียง อ่าสี่แสนห้าแสนหกแสน ซังจูมังยองจูมังโกจูมังโลคุจูมังนานาจูมังฮาจิจูมังไม่มีเปลี่ยนเสียงไม่มีการเปลี่ยนเสียงนะคะเก้าแสนก็คือคิวจูมังแต่ที่นี้ มันจะยากตรงนี้แหละอืมมันจะยากตรงนี้แหละน้องๆจะผิดกันมาบ่อยนะคะการบ้านผิดบ่อยนะอืม ถ้าเซนเซเขียนเลขหนึ่งแสนเป็นแบบนี้ใช่ป่ะเออเขียนแบบนี้ไว้ให้เลยคอมมาไว้ได้ คอมมาไว้จะได้ดูง่ายๆนะคะถ้าแบบนี้เราจะพูดว่าหนึ่งแสนใช่ป่ะเออสองแสนก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่าสองแสนเป็นแบบนี้ใช่ไหมสามแสนอ่าสามแสนก็จะเป็นแบบนี้เซเขียนให้ดูเพราะว่าเวลาที่เราพูดตัวเลขเราจะได้นับง่ายๆนะคะอืม อ่าหนึ่งแสน เราพูดว่าจูให้หนูแยกจูออกมาข้างหน้าก่อนจูเห็นไหมอ่ะจูตรงนี้นะคะก็คือสิบใช่ป่ะสองแสนนิจูก็คือตรงนี้ใช่ไหมถูกไหมสามแสนซังจูก็คือตรงนี้ใช่ป่ะอ่าเพราะนั้นสี่หลักข้างหลัง นับเป็นมังสี่หลักข้างหลังเท่ากับหมื่นใช่ไหมอ่าก็คือเราจะพูดมัง ทีนี้อย่างนี้ง่ายไป ถ้าเซนเซจะบอกว่าห้าแสน สองเออห้าแสนสองได้ไหม หนูจะพูดว่าไงคะ ห้าแสนสองอ่ะมีน้องบอกว่าห้าแสนโกจูค่ะ โกจูมังหนูเอาตรงนี้เลยเอาตรงนี้โกจูมังไปบวกกับสองหมื่น สองหมื่นตรงนี้สองหมื่นอยู่ตรงไหนสองหมื่นนี้มังตรงนี้เอาโกจูมังไปบวกกับนี้มังเป็นโกจูมังนี้มังไม่ได้นะลูก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะช้าก่อนนะ ถ้าห้าแสนสองหนูเอาอีนี้มาบวกกับอีนี้ไม่ได้ มันจะต้องมีมังเดียว นะคะไม่ใช้วิธีนี้นะลูกใช้วิธีไหนใช้วิธีที่เจบอกให้นับจากข้างหลังไปสี่หลักหนึ่งหลัก สองหลักสามหลักสี่หลักแล้วขีดเส้นขั้นเอาไว้เส้นขั้นนี้เป็นเส้นขั้นที่บ่งบอกว่ามันคือหลักหมื่นเตรียมเขียนมังเอาไว้เลยข้างหน้าเขียนอะไรข้างหน้าหรืออะไรเห็นไหมเนี่ยข้างบนมันมามันเป็น จูนี่จูซังจูตรงเนี้ยหนูก็ต้องเขียน ห้าสิบสองติถูกไหมหนูต้องเขียนคำว่าห้าสิบสองแล้วตามด้วยมัง จะเอาโกจูมังนี้มังแบบนี้ไม่ได้มันต้องมีมังเดียวอ่านะคะเพราะนั้นได้ไปละโกจูก่อนนะโกจู ห้าสิบสองอ่ะหนูเขียนห้าสิบสองโกจูนิ โกจูนินึกไหมโกจูนิ แล้วจบยังยัง ข้างหลังศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ยังมีเหลือนะคะถ้าเป็นเลขศูนย์หมดก็จบ โกจูนิมังได้เลย โอเคไหมโกจูนิมังนะหนูเขียนต่อกันเป็นบรรทัดเดียวกันได้เลยอ่ะฝึกอีกฝึกอีกนะคะเออนะจะได้ไม่งงนะถ้าเซนเซบอกว่า เออ เออหกแสนแปดหมื่น เอาแค่นี้ก่อนอ่ะหกแสนแปดหมื่น อืมหกแสนแปดหมื่น ทำยังไงดีคะเซนเซอย่าคิดอย่าอย่าไปดูตารางนะหนูหนูทำแบบนี้เลยนะคะ ปึ๊บนับไปข้างหลังหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่หลักปึ๊บแล้วขีดเส้นไว้ตรงนี้หนูเตรียมพูดคำว่ามัง อ่ะมัง ข้างหน้าเหลืออะไรคะเหลือหกสิบแปดหนูก็พูดหกสิบแปดก่อนโลคุจู ฮาจิ อ่าโลคุจูฮาจิมัง จบโอเคไหมข้างหลังเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ก็จบนะคะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ล่ะเอาอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเอาเจ็ด อืม อ่ะเดี๋ยวยากนะคะเดี๋ยวยากเอาแค่นี้ก่อน อันนี้ง่ายแล้วเหรอคะเซนเซ เจอตัวเลขเยอะๆแล้วก็หลักเยอะๆแบบนี้ทำยังไงดีคะอ่านับไปหนึ่งหน่วยหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่หลักแล้วขีดเส้นเอาไว้อ่าขีดเส้นเอาไว้เส้นตรงนี้คือเส้นที่หนูเตรียมจะพูดคำว่ามังเอาไว้ข้างหน้าเหลืออะไรคะเหลือเจ็ดสิบสี่หนูก็พูดคำว่าเจ็ดสิบสี่ก่อนง่ายไหมง่ายไหมเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่พูดไงคะ นานะ จู ยงแล้วต่อด้วยมังโอเคไหมมันมาชนกับเส้นแล้วเส้นนี้คือเส้นมังนะคะนานะจูยงมังจบไหม ไม่จบมันยังเหลืออีกก็ง่ายๆเลยหนูไม่ต้องตกใจหนูก็เอาเนี่ยที่เห็นน่ะเห็นเป็นอะไรอะ ห้าพันสามร้อยสิบ ใช่ปะเขียนต่อได้เลย ห้าพันสามร้อยสิบ ว่าไงอะห้า ห้าพันโกพันค่ะพันเซนสามร้อยซังซังซังอะไรด้วยซังเบียคุใช่ไหมอ่าซังเบียคุ สิบค่ะจู ได้ไหมเออนานะอ่ะทั้งหมดนะคะเลขทั้งหมดก็จะได้เป็นนานาจูยงมังมีมังเดียวนะลูกนานาจูยงมังโกเซนซัมเบียคุจู โอเคไหมเดี๋ยวแบบนี้นะคะเลขเยอะๆแบบนี้มีแบบฝึกหัดให้ทำในหน้าต่อไป เออนะคะเดี๋ยวจะเป็นการบ้านด้วยให้หนูเออ เขียนมาให้เขียน เขียนเป็นคำอ่านแบบนี้นะคะอ่าฝึกมานะเป็นการบ้านหน้าต่อไปแต่ว่าตรงนี้ยังเหลืออีกนิดนึงเรามาดูตรงนี้ก่อนหนึ่งล้านค่ะหนึ่งล้านก็เหมือนกัน เอ่อถ้าเป็น เก้าแสนคือคิวจูมังใช่ไหมต่อจากคิวจูเก้าสิบก็เป็นอะไรหนึ่งร้อยเพราะนั้นหนึ่งล้านหนึ่งล้านก็เท่ากับเหียคูมังหนูเขียนตัวเลขลองดูก็ได้ค่ะอ่าหนูเขียนตัวเลขหนึ่งล้านหนึ่งล้านออกมาเป็นตัวเลขเออหนึ่งล้าน แล้วหนูลองใช้หลักการเดิม ก็คือ เอ่อตัดไปสี่หลักข้างหลังนะคะปึ๊บเห็นไหมหนึ่งล้าน ตัดไปสี่หลักข้างหลังหนูจะเห็นเลขหนึ่งร้อยถูกไหมเออหนูก็พูดว่าเฮียคุไปได้เลยนะเฮียคุแล้วก็เส้นของเราคือเส้นอะไรเส้นมังคือมันไม่มีมันไม่มีคำว่าแสนมันไม่มีคำว่าล้านแล้วนะคะในภาษาญี่ปุ่นจะใช้มังจะใช้มัง ทั้งหมดนะคะหมื่นก็มัง แสนก็จะเป็นจูมังล้านก็จะเป็นเฮียคุมังโอเคไหมแล้วถ้าสิบล้านค่ะสิบล้านอ่านว่าอิเซนมังนะคะอิเซนมังสิบล้านอันนี้ไฮไลท์ไว้ด้วย ไฮไลท์ไว้ด้วยอิเซนมังนะคะ เอ่อสิบล้านถ้าหนึ่งร้อยล้านนะใช้คำศัพท์พิเศษคืออิจิโอคุอิจิโอคุหนึ่ง หนึ่งร้อยล้าน หนึ่งพันล้านจูโอคุนะคะเฮียคุโอคุนะคะตรงนี้จำนะคะใครที่ทำบัญชีนะคะ ใครที่ทำงานบัญชีต้องเจอตัวเลขเยอะๆเป็นสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านจำไว้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าโอ้เซนเซมันเยอะจังเลยนะคะเดี๋ยวตรงนี้เอาไว้กลับมาเปิดดูทีหลัง เก็บชีทไว้ดีๆถ้าได้มีโอกาสเจอเลขสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแล้วนะคะ เอาชีทมินนะหนึ่งมากางดูโพยอีกทีหนึ่งก็ได้ถ้าหนูรู้สึกว่าเยอะตรงนี้ อ่าตรงนี้ เอาเก็บไว้ก่อนก็ได้เก็บโพยเอาไว้ก่อนนะคะเอ่อมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าเนาะอ่าล้านล้านก็คือโจโอเคไหม
ก๊อกก๊อกก๊อกสมัครสมาชิกช่อง YouTube aoysensei ไว้ได้เลยนะคะ แพ็กเกจ เก้าร้อย บาทต่อเดือนก็จะได้เรียน หก คอร์ส มีคอร์สมินนะเข้มข้น คอร์สใหญ่เลยนะคะ คอร์ส หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็คอร์สพื้นฐานคันจิ ติวเตรียมสอบ เอ็น ห้า ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแพ็กเกจใหญ่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน เรียนได้ตั้งแต่ระดับต้น สี่ คอร์ส แล้วก็ระดับกลางอีก สี่ คอร์ส รวมกันทั้งหมด แปด คอร์ส แล้วก็ของแถมอีก สอง คอร์ส เป็น สิบ คอร์สเลยนะคะ กดสมัครได้เลย กดเลย กดเลย